นะคะ หอม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จ้า ไปค่ะ มื้อนี้ไปจอบเห็ดนำแจงค่ะ เพื่อพ้อเห็ดคุณชายค่ะพี่น้อง จากที่แจงได้กินแล้วก็แซ่บค่ะ ติดใจเลยค่ะ กลิ่นนี่หอมคือจั่งเห็ดไคบ้านเฮาเลยค่ะ แจงกะคิดว่าเนาะค่ะเนาะ ว่าเทื่อนี้น่ะ ถ้าแจงพ้อเนาะค่ะ แจงสิเอามาตำป่นค่ะ ตำป่นใส่บักพริกสดคือจั่งบ้านเฮาแหมค่ะ ไปค่ะ ไปจอบนำกันเนาะค่ะเนาะ จ้า ค่ะ เพื่อนๆ มื้อนี้แจงกะสิออกทางถนนใหญ่เด้อค่ะเด้อ แจงบ่ไปทางถนนหลังค่ะ เพราะอิหยังวะติ <laughs> เมื่อวานนี้แจงไปย่างกับคุณสามีล่ะค่ะ ขากลับมาทางถนนหลังเนาะค่ะเนาะ ที่ว่ามีน้องม้านะคะ นั่นล่ะ แจงพ้อเขาแล้ว แจงบ่มีแครอทให้เขาค่ะ พอดีแครอทหมด แจงก็เลยว่า นกบินผ่าน แจงก็เลยรู้สึกแบบว่า โอ๊ย บ่ไปทางนั้นดีกว่า บ่อยากให้เขาเห็นแจงจั่งซี้นะคะพี่น้อง ถ้าให้แจงได้แครอทมาก่อน แจงจั่งสิเอาแครอทไปให้เขาค่ะพี่น้องค่ะ จ้า นกคือหาวแท้หึ ช่วงนี้ดอกเดซี่ก็สิหลายเด้อค่ะ บานเต็มเลยค่ะพี่น้องจ้ะ ไปค่ะไป แจงก็สิเลี้ยวนี่เด้อค่ะพี่น้อง นก นกเขาอาบน้ำค่ะ นี่เด้อค่ะ แจงกะสิเลี้ยวขวาค่ะพี่น้องจ้า ไปค่ะ ไปถือว่าชมธรรมชาติแล้วก็ไปจอบเห็ดนำแจงเนาะค่ะเนาะจ้า ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ ไม่ทำอันตรายค่ะ แค่ถ่ายวิดีโอเฉยๆ ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไม่กวนแล้วค่ะ ไม่กวนแล้ว ไปแล้วค่ะ น้องคงกลัวแจงค่ะ เอาค่ะเพื่อนๆ แจงก็มาฮอดหม่องที่สิจอบเห็ดแล้วเด้อค่ะ ก็หม่องที่แจงเคยมานั่นล่ะค่ะ เถียงนาน้อยค่ะพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าเฮ็ดไว้ให้คนมานั่งเล่น หรือว่ามาเฮ็ดกิจกรรม หรือว่ามาปิกนิกแถวนี้นะคะ แต่ว่าเบิ่งตามสภาพโต๊ะแล้ว คือสิบ่มีผู้ใดมาดอกค่ะพี่น้อง จ้ะ เอา เฮามาจอบเห็ดกันค่ะ ไปทางใดละบาดนี้ เอาไปทางนี้เนาะ ไปค่ะ ไปลุ้นนำแจงเนาะค่ะเนาะว่าเห็ดคุณชายน่ะ เขาสิเกิดอีกบ่ ปกตินี่ ถ้าเขาได้เกิดเนี่ย เขาก็สิเกิดซ้ำๆ เลาะๆ หม่องเก่าเขาเด้อค่ะพี่น้อง จ้า รถอย่าเพิ่งมาเด้อ เพราะอีหยังวะติ อันขี้ฝุ่นค่ะพี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวเด้อ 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 อ้าย พี่น้อง พี่น้องคะ เอา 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 อยู่หั่นก็เห็น เดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้อง เห็ดค่ะ เห็ด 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 เห็ดคุณชายค่ะ เอ้ย อุ๊ย แต่ว่ารอบนี้นี่ ดอกเขาอันบ่ใหญ่คือรอบแรกค่ะพี่น้อง เอาไปค่ะ ไปจอบเบิ่งอีกค่ะ เผื่อเขามีอีกเนาะ อุ้ย เกิดอีหลี พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ อุ้ย อุ้ย ดอกนี่ก็แม่นค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาเฒ่าแล้วค่ะ เอาปล่อยให้เขาแพร่เชื้ออยู่นี่แหละค่ะ ปีหน้า อุ้ย พี่น้อง อันนี้ก็แม่นค่ะ เนี่ย อ๋อ เนี่ย เขาสิเกิดอยู่หม่องนี้แล้ว แล้วสัตว์นะคะ สัตว์ที่เขาหากินนำป่านะคะ เขาก็สิดุดเขาขึ้นเนาะค่ะเนาะ อุ้ย แต่เสียดายแท้บัดนี้ เดี๋ยวแจงขอย่างเบิ่งค่ะ เพื่อนๆ ตามที่แจงได้ย่างเบิ่งเนาะค่ะ แจงก็บ่พ้ออีกค่ะ นี่แหละค่ะ แจงก็พ้อส่ำที่เห็นนี่แหละค่ะ จ้า โอ้ เอ้า พี่น้อง ดอกนี่เน่าค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวเด้อ พอดีแจงลืมเอามีดมานำค่ะพี่น้อง อุ๊ย เอา พี่น้อง เนี่ย ดอกหนึ่งอยู่ใต้ดินค่ะ เนี่ย อันนี้ปล่อยไว้เขาใหญ่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่า โอ้ อุ๊ย ดอกนี้ได้อยู่ค่ะ โอ้ย แจงลืมเอามีดมานำ ปานนั้นเพิ่นว่ามาจอบเห็ด เพราะว่า อันนี้ฝังไว้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ให้เขาเกิดอยู่นี่ล่ะ อันนี้ก็ให้เขาใหญ่อยู่นี่ล่ะค่ะ เทื่อลุนจั่งมาจอบอีกค่ะ จ้า เทวดาเพิ่นดลบันดาลใจให้มาพ้อค่ะ <laughs> ดอกเดียว พี่น้อง ดอกเดียวป่นกินผู้เดียวก็สิอิ่มอยู่ดอกค่ะ คือจั่งเห็ดปวกเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาแหม ไปค่ะพี่น้อง กลับบ้านค่ะพี่น้อง กลับบ้านจ้ะ บ่มีแล้ว พี่น้อง ก่อนสิไปแจงก็ขอเว้าเกี่ยวกับเห็ดคุณชายแหน่เด้อค่ะเด้อ ซึ่งเห็ดคุณชายนี่แจงก็ศึกษาจากปีที่แล้วเด้อค่ะ ก่อนที่แจงสิตัดสินใจกินค่ะพี่น้อง แจงก็ศึกษาจากหนังสือเกี่ยวกับเห็ดที่แจงซื้อมาละค่ะ แล้วก็กับฝรั่งที่เพิ่นอยู่รัฐนี้เนาะค่ะเนาะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเห็ด แล้วก็ฝรั่งที่อยู่รัฐอื่นที่เพิ่นเฮ็ดช่องยูทูบนะคะ ทั้งฝรั่งที่อยู่อเมริกา แล้วก็ฝรั่งที่อยู่ยุโรปเนาะค่ะเนาะ จ้า เสียงเครื่องบินค่ะพี่น้อง บินต่ำคักค่ะ นั่นล่ะค่ะ เห็ดอันนี้นี่ ฝรั่งว่ากลิ่นเขาน่ะ มันหอมคือจั่งกลิ่นอัลมอนด์ แต่ว่าแจงดมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แจงว่ากลิ่นมันคือเห็ดไคบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ถ้าเพื่อนๆ ทางใดที่อยู่อเมริกาพ้อเห็ดจั่งซี้นี่ แจงก็อยากให้สุท่านนะคะ สุคนได้ศึกษาก่อนเด้อค่ะ เบิ่งคักๆ เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งคักๆ แล้วก็เห็ดอันนี้สามารถเช็คสปอร์ได้เด้อค่ะ ถ้าดอกเขาบานเต็มที่แล้ว เราสามารถเอาเขาไปเช็คสปอร์ก่อนสิกินได้ค่ะ สปอร์เขาก็สิเป็นสีดำช็อกโกแลตเด้อค่ะ บ่แม่นดำเหมี่ยง ดำปื้อๆ ค่ะ นั่นล่ะ กะวิธีเช็คสปอร์กะ เดี๋ยวถ้าเทื่อหน้าแจงพ้อแบบบานนะคะ แจงสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าแจง <laughs> สิพ้อบ่บุล่ะ เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าแจงอะมักเก็บเนี่ยค่ะ แจงมักเก็บแบบที่เขาตุ่มๆ อยู่ค่ะ แจงว่าเห็ดตูมน่ะมันแซ่บกว่าเห็ดบานหว่า สำหรับตัวแจงเนาะค่ะเนาะ จ้า นั่นล่ะค่ะ กะเอามาฝากกันค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อค่ะว่าเห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดบางอย่างเห็ดพิษกินแล้วก็กลับบ้านเก่าได้เด้อค่ะ ดังนั้นน่ะ ศึกษาให้ดีๆ ก่อนที่สิกินเด้อค่ะเด้อจ้า นะคะ หอม <laughs> ได้ดอกเดียวขอหล่อ แต่ว่าถ้าดมดอกตุ่มๆ จั่งซี้นี่ กลิ่นคืออัลมอนด์ คือจั่งฝรั่งว่าอีหลีเด้อค่ะ เม็ดอัลมอนด์ที่เฮากินกันไหมคะ ค่ะ หอม แต่ว่าถ้าดอกแก่กว่านี้นะคะ ดอกทรงอันนี้กว่านี้ สิกลิ่นคือจั่งเห็ดไคเลยค่ะ แจงสิเอาไปตำป่นค่ะพี่น้อง มันสิกลิ่นคือจั่งแบบว่า หอมๆ ออกหอมๆ มันน้ำผึ้งไหมคะ นั่นล่ะค่ะ จ้า จั่งใดแจงก็ขอจบคลิปเท่านี้เนาะค่ะ เพื่อนๆ พี่น้องสุคนค่ะ ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะเด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆ สุคนที่สำคัญเนาะค่ะเนาะ คือว่าขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อค่ะเด้อ มีความสุข ร่ำรวยสำเร็จ เฮ็ดอิหยังกะประสบความสำเร็จ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ แจงไปแล้วค่ะ Thank you for watching. I appreciate your support. See you next time. Bye bye. ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกเมนต์ ทุกไลค์ ทุกกำลังใจค่ะ แจงสาวภูเวียงไปแล้วค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย